สวัสดีครับ ชาวไทยมิธ แอดขอโยนคำถามสั้นๆ ก่อนเริ่ม ทำไมเกาหลีเหนือ ชาติที่ดูยากจนและโดดเดี่ยว ถึงกล้าท้าชนกองทัพไฮเทคด้วยโดรนไม่กี่ลำ ฟังให้จบแล้วจะรู้ว่าแมลงเหล็กพวกนี้กำลังพลิกสมการสงครามแบบไม่ไว้หน้าใครเลยครับ ปลายปี 2565 โดรน 5 ลำจากเปียงยาง ข้ามเส้นแบ่งแดนบินโฉบเหนือกรุงโซลจนระบบป้องกันราคาแพงลั่นกระสุนนับไม่ถ้วน แต่ยิงไม่โดนแม้ลำเดียว คิมจองอึนแค่ยิ้มมุมปาก ส่วนแอดบอกตรงๆนะขนลุกซู่ นี่แหละจุดสตาร์ทของยุคสงครามโดรน ต่อจากนั้นเกาหลีเหนือส่งทหารกว่า 15,000 นายไปแนวรบคูร์สก์ในยูเครน แอดมองว่านี่คือการลงเรียนสนามจริงด้วยเลือดตัวเอง พวกเขากลับมาพร้อมคัมภีร์หลบสัญญาณรบกวนแจม พรางตัวจากตา UAV และกลยุทธ์ล่อแล้วฆ่าสดใหม่จากรัสเซีย ดึงเทคโนโลยีจากรัสเซีย ขั้นแรกเปียงยางแกะสเปคโดรนพลีชีพ Geran จาก Garpiya เวอร์ชันรัสเซียของชาเฮด136 ตั้งแต่หัวรบ ไปจนถึงระบบควบคุมผ่านไฟเบอร์ออปติกที่แทบกวนคลื่นไม่ได้ ขั้นต่อมาพวกเขาส่งวิศวกรช่างเทคนิค 25,000 คนไปประจำสายพานในแดนหมีขาว เรียนตั้งแต่หล่อแม่พิมพ์ ยันแพ็คใส่ลัง กลายเป็นโรงงานร่วม ไม่ใช่แค่ซื้อมาใช้ โครงการดอกบัวเหล็กในเปียงยาง คิมจองอึนสั่งเดินสายพาน Made in เปียงยาง ผลิตโดรนรบสอดแนมพลีชีพหลายร้อยลำต่อเดือน ฝังชิป AI ให้แต่ละลำเลือกเส้นทาง เจาะเป้าและกดระเบิดเองได้ แม้ถูกตัดสัญญาณยังคลำหาเป้าหมาย ราวกับนักล่าไร้เงา ชาวไทยมิธลองนึกภาพนะครับ หากฝั่งเหนือส่งโดรนราคาหลักหมื่นเป็นร้อยลำในคืนเดียว แม้กรุงโซลจะมีโล่เหล็กราคาแสนล้าน แต่ถ้าหลุดเข้าเมืองไม่กี่ลำ เมืองก็โกลาหลทันที ปริมาณฆ่าคุณภาพได้โดยใช้เงินน้อยกว่ามากครับ ต้นทุนต่อเครื่องต่ำกว่าจรวดสกัดอากาศยานกว่า100เท่า โดรนจึงกลายเป็นสินค้าส่งออกตัวใหม่ เปียงยางตั้งเป้าหมาย ป้อนตลาดอาวุธราคาประหยัดในตะวันออกกลาง แอฟริกา และพันธมิตรไม่แคร์คว่ำบาตรใช้โมเดลซื้อเป็นชุดประกอบเอง แอดเรียกตรงๆว่าแฟรนไชส์สงครามสำเร็จรูป เพราะใครก็สั่งทั้งฝูงให้มาถึงหน้าบ้าน ได้เร็วพอเท่ากับโหลดแอปในมือถือ แล้วไทยล่ะครับ ถ้าโดรนติด AI ราคาถูกบินต่ำๆเหนือหัวเรา เรามีเรดาร์ระดับชุมชน กฎหมายน่านฟ้าใหม่ หรือทีมเฝ้าระวังในหมู่บ้านแล้วหรือยัง ของเล่นหลักหมื่น อาจกลายเป็นระเบิดล่องหนกลางดึกได้ทุกเมื่อ คอมเมนต์มองกันหน่อยครับว่าทุกคนเห็นยุคสงครามโดรนเหมือนที่แอดเห็นไหม กดติดตามกดกระดิ่งไทยมิธแล้วลุยเทรนด์ยุทธศาสตร์พลิกโลกไปพร้อมกันครับ